สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋อยากกินซุบบักเขือจ้ะ ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บบักเขืออยู่ในสวนไปซุบจ้ะพี่น้อง ได้บักเขือแล้วก็สิมาเก็บบักพริกจ้ะพี่น้อง เก็บบักพริกไปใส่ซุบบักเขือจ้ะ เอาบักพริกระฆังไปนำก่อนจ้ะพี่น้อง ไปใส่ซุบบักเขือจักหน่วยก่อนจ้ะ เผ็ดดีๆ จ้ะพี่น้อง ได้บักเขือไปซุบ ได้บักพริกแล้ว บัดนี้ก็สิมาเก็บเอายอดบักอึไปลวกจ้ะพี่น้อง บักเขือ บักพริก แล้วก็ยอดบักอึที่เฮาเก็บมาก็เอามาล้างจ้ะพี่น้อง ส่วนบักเขือนี่ยายก็สิเอาไปเผาอยู่ในเตาอบจ้า บัดนี้เฮาก็มาขั่วบักพริกจ้ะพี่น้อง ขั่วบักพริก ขั่วกระเทียมจ้า จ้า ขั่วพริก ขั่วกระเทียมเสร็จแล้วก็มาลวกผักต่อเลยจ้ะพี่น้อง ค้างน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ยอดฟักทองที่เฮาเก็บมา แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะจ้ะ ลงไปจ้า แล้วก็กลับด้านเนาะจ้ะเนาะ พลิกหน้าพลิกหลังจ้ะ รอจนกว่ายอดฟักทองของเฮาสุกละจ้า พอสุกแล้วเฮาก็เอาออกใส่จานไว้ เตรียมไว้ถ้ากินจ้าพี่น้อง ฟักทองลวกก็เสร็จแล้วจ้า บัดนี้ก็มาเบิ่งบักเขือจ้าพี่น้อง บักเขือที่เฮาเผาไว้ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วจ้า ยายก็สิลอกเปลือกออกจ้าพี่น้อง เอาบักพริกกับกระเทียมที่เฮาขั่วไว้มาตำจ้าพี่น้อง ตำพริกตำกระเทียมเสร็จแล้ว ก็เอาบักเขือที่เฮาลอกเปลือกออกแล้วมาตำใส่กันจ้า จ้า นี่ก็เป็นบักเขือที่เฮาลอกเปลือกออกแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็มาตำใส่กันจ้า แล้วเฮาก็มาปรุงจ้าพี่น้อง ยายก็สิปรุงใส่เกลือจ้า ใส่น้ำตาลนำ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านำจักหน่อย ก็ยายสิใส่น้ำตาล เพราะว่ายายบ่ใส่ผงชูรสเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้ยายก็สิคนให้เข้ากันจ้า คนให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเบิ่งจ้า ถ้าแซ่บแล้วก็สิมาใส่ผักจ้าพี่น้อง ยายก็สิใส่ผักจ้า ใส่ผักเสร็จแล้วคนใส่กันเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า จ้า ซุบบักเขือลวกยอดฟักทองของยายก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นแกงกะหรี่ปลาของพ่อใหญ่จ้า มากินข้าวเช้านำกันกับยายจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามคลิปยายเอ๋จ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า